เอาเลยครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากันแล้วนะครับกับช่องเดิมนะครับ เนื่องจากห่างหายกันไปนานถึงปีหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ผมจะมาบอกนะครับที่ผมหายไปก็คือช่องโดนแฮ็กนะครับ ก็โดนแฮ็กไป 1 ปีเต็มๆนะครับผมก็กว่าจะกู้ได้ก็ผ่านมา 1 ปีแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้กลับมาเว้ยผมก็ได้ทำการเตรียมแอปที่ว่าเล่นแล้วได้เพชรเว้ยโอเค จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักกันเลยนะครับผม โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้าหลักของตัวแอปนะครับ เราก็กดไปที่อันที่ 2 นะครับ กดไปครับ แล้วก็จะขึ้นโฆษณาอะไรนิดหน่อยนะครับผม ก็รอไปครับ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น <laughs> โฆษณาใจเย็นนะ โอเค นะครับ ก็จะขึ้นมา 3 อันประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะกดไปที่ normal นะครับ diamond นะครับผม ก็เป็นอันที่ 2 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ขึ้นโฆษณาอย่างเชยนะครับผม ก็รอโฆษณาไป หลังจากนั้นก็ใส่เป็นตัวเลขที่เราต้องการให้เพชรเข้าเลยนะครับ ผมจะใส่เป็น 99999 โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็กดอันสีเหลืองนะครับผม กดไป มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม โอเคครับ หลังจากนี้เราก็เข้าเกมรอเลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากนี้เราก็เข้าเกมรอเลยนะครับ ก็รอเพชรเข้าเนาะ ก็รอไปประมาณ 5 นาทีนะครับผม ก็รอมันเข้านะ โอเค ระหว่างรอเราก็จะมาแต่งตัวแทนนะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เพชรเข้าเป็นที่เรียบร้อยก็เป็น 9999 นะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เพชรเยอะขนาดนี้ก็สามารถโหลดใต้ลิงก์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 50 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจกเนาะ โอเคนะครับผม ก็บายครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บาย